ทำไม
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ทำไมน้องนีนทิ้งพี่อ่ะ
พี่พอ
โอ้ยมาตาท้ายก่อนเร็วทุกคน
ว่าไงน้องเคน
ตาท้ายตาท้าย
เคนเป็นไง
หนูไอ้นี่อีกแล้ว
หมา
พี่ต่อยผมตั้งแต่ต้นเกม
ว่าแล้วสีเขียว น้อง
แล้วทำไมน้องนีนไม่
ภารกิจนี้ไม่เชื่อ
ทำไมน้องนีนไม่หนีไป
เลยอะเพราะยืนอยู่กลางทางอะ
พี่สิงโตเล่นไหมพี่สิงโต
พี่สิงโต
ตอนแรกก็หนู
ทำไมน้องนีนไม่หนีไป
คิดถึงจังเลย
เขาไม่อยู่เรียกใครกันเหรอ
ตอนแรกเขาเข้ามา
ก็ออกไปแล้วไง
เอาเหรอ เฮ้ย
เป็นไงเคน
นะกดด้วยความรวดเร็ว
หมาพี่ดุปะเคน ซื้อปุ๊บได้เป็นเลย
กดนะ
กัด
หนูว่าจะไปฆ่า
กูซื้อหมามา8 ล้านตัวกูไม่ได้เป็นเลย
เออ
สองรอบมั้งวันนี้
ฆ่าก่อน
ไปลุยตาท้าย
เป็นตาเดียว
ตอนแรกหนูก็จะฆ่า
เจอกัน
พี่น้องอะไรวะเนี่ยอ่านว่าอะไรวะคันจิ
น้อง
อะไรวะ
เป็นตาเดียวเอง
พี่การดาจิ
อุ้ย กูก็ยังยืนยันคำเดิมเหมือนเดิมว่ากูไม่ทันดู quest เหมือนเดิม
ยังไม่ได้วิ่งไปดู quest เลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เกิดอะไรขึ้น
cooldown ไงแล้วก็ let's go ทุกคน
เออเจอกันเพื่อนกำลังจะไม่ทันดู quest เลยชิบหาย
พี่คิวเป็นพี่คิว
ยังเพิ่งเดินไปยังไม่ถึงไหนเลย
สแกนสแกนมาสแกน
จัดไป
อะไรนะอะไรนะน้องนีน
AFK แล้วพี่คิวจะฆ่าหนูอีกแล้ว
น้องนีนใส่ร้ายพี่ดู
ตาที่แล้วพี่คิวก็ AFK น้องนีน
อ๋อเหรอ
แกล้ง AFK หรือเปล่า
จริงจริงจริงพี่
จะฆ่าหนู
เอ้ย
จริง
พี่คิว
รอบหน้าพี่เปลี่ยนชื่อเป็นโหวตนีนละ
เคนโกดเคนโกด
รอบหน้าพี่เปลี่ยนชื่อเป็นโหวตนีนละไม่โหวตละ
พี่คิวพี่คิวไม่โฟกัสกับ game อ่ะพี่เล่นกีฬา game สิ
พี่ก็โฟกัสกับ game อยู่
เจอกัน
สแกนสแกน
พี่โฟกัสกับ game พี่ก็ไม่ควร AFK เพราะว่ามันทำให้ทีมแพ้รู้เปล่า
พี่โฟกัสกับเกนชิน
พี่โฟกัสได้แค่ game เดียว
เออ
What the fuck
ฮัลโหล
สีแดงอ่ะ
เจอ
สีแดงอ่ะ สีแดง
เจอตรง
เจอตรงทางเดินหน้าห้องมิด
ใช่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 ผมออกมาจากห้องพยาบาล
อยู่
ออกมาตามน้องเอ๋ยเลย
ใช่
ผมเจอมูมูอยู่ตรงทางซ้าย
เดี๋ยวนะ
มูมู
เจอได้ไงวะอยู่ห้องไฟ
ก็เจอก็ตอนที่ไออะไรนะสัญญาณเตือนอะ
อ่ะฮะ
กำลังลงมาแล้วก็เห็นมูมูเข้าไปแล้วก็รีบออกมาเพราะกลัวว่าจะโดนกินหรือเปล่า แล้วก็เจอน้องเอ๋ย
คือหนูเดินมาเจอศพแล้วหนูก็เจอสีแดงอยู่ข้างหน้าหนูเลย
ใช่ใช่เจอเหมือนกันเจอสีเหลืองวิ่งมาทางขวาใช่ปะ
ใช่วิ่งมาจากห้องกลางตอนแรกสวนกับพี่พอส
ใช่เหมือนกัน ใช่ ผมว่าอยู่ในห้องสีเขียว
ใช่ใช่ใช่
กับสีเขียวห้อง อะไรนะเขาเรียกห้องอะไรนะห้องสแกนอะ
ห้องมิดเบย์
เออนั่นแหละ
เคนนินอยู่ไหน รายงาน
พี่ยังจะถามหนูอยู่ว่าหนูอยู่ไหน
อืม กำลังเดินไปกับพี่คิว
ครับ อยู่ข้างหน้าเคนครับ
หนูไม่อยู่กับพี่
<laughs>
<laughs> ส่วนเคนอยู่ข้างหลังพี่
ใช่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 
โอเค
สุดยอดครับ
สวยไม่ได้เลยไปหลับตา
แล้วเธอเดินไปทางไหนอะถึงไปเจอพี่คิว
อืมเหลือเวลา
skip skip
แต่ผมว่ามู
ก็เดินจากข้างล่างเนี่ย
ผมน่าจะ
ข้างล่างไปไหน
ผมได้อยู่คนหนึ่งว่ามูมูอะไม่น่าเป็น
จากตรงไหน
ข้างล่างไปห้องกดกำลังจะไป
น้องมูมูน่ารักที่สุดเลยไอ้เจ้าหมา
บิวไปยืนบิวไปยืน
ไม่
โง่
กด
ข้างล่างจากตรงไหนอะข้างล่าง
ว่ามูมูอะน่าจะไม่เป็น
บิวไปยืนกดตั้งแต่เริ่ม
หัว
sabotage จนมันเหลือ8 วิกูแบบแตกแน่เลย
คือพอจะวิ่งไปทุบปุ่มด้วยเมื่อกี้
น้องมูมูอะน่าเป็นที่สุดแล้ว <laughs>
ไม่ผมว่ามูมูไม่เป็น
จริงมูมูไม่เป็นจริง
เพราะว่าเห็นแบบเดินมา
พี่พูกันสองคนนะเนี่ย
แต่ว่าบิวแต่ว่าบิวไม่เห็น
รีบเดินมาอะไรเงี้ย
อ้าว
ใครเลย
ขอ skip ไปเลย
ชิบหายแล้ว
บิวไม่เห็นใครเลย
กดผิด
พี่
ทุกคน
พี่พูกันสองคนนะนี่
อ้าวพี่โหวตหนูเหรอ
พี่ไม่ได้พูบพี่ไม่ได้พูบใครเลยน้องเคน
พี่โหวตตัวเอง
อ้าวชิบหายพี่
พี่ เคนอะไรวะพี่คิวจะโหดดูเหรอ
พี่เคน อ่าหมัดนัว
พี่กดโหวตตัวเอง
พี่คิวจะโหด
ได้
สวย
ดูแต่ว่า
เหรอ
อะไรวะ
ตัวเอง
เฮ้ย
พี่คิวจะโหดดูแต่โดนตัวเองเหรอ
ค่ะ
เคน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 มีคนออก
อะไรวะครับเนี่ย
BKB สะท้อนเข้าตัว
<laughs> ไม่น่าเจอเบียดนี้เลย
อะไรวะ ก็มันมีฝุ่นติดหน้าจอแค่จับ <laughs>
อุ้ย โอเค ไหนวะ อันนี้บอกอ๋อคอมมูนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ย
เจออยู่ห้อง
คอมมูคอมมูคอมมูห้องคอมมู
ล่างขวาครับ
เจออีกแล้ว
ทำไมเจอบ่อยจัง
ไม่
เออ
รอบนี้ ไม่ในน่าได้เป็นเพราะว่าเดินมาพร้อมพี่เลย
ใช่
งั้นวิวอยู่กับน้องเคน
แล้วก็สีฟ้า ไม่เป็นแน่นอนเพราะว่าผมยืนเฝ้าเขาทำ
เพราะว่า
ยืนด้วยกัน
ออกซิเจนอยู่
พอสเป็นคนกดไอเนี่ยกดไอ
พิมพ์รูดบัตรกับพี่
O2 ข้างบน
ใช่ใช่
พอสอยู่
อ้าว
พิมพ์กด O2 ข้างล่างที่ห้องแอดมิน
อ้าว
ใช่
เอ๊ะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
สีฟ้า
เอางี้นะ
กดออกซิเจนอยู่ผมเห็น
เอางี้นะเพราะถ้าให้พอเดานะคือฟังก่อนนะคืออันนี้แค่เป็นแค่คิดนะคือ
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
คือน้องพิมพ์อาจจะฆ่าแล้วก็ขึ้นไปแก้อันนี้ไม่รู้อันนี้มั่วๆไม่เออก็ฟังก่อนก็บอกว่าเดา
ไม่ได้ค่ะ อ่าโอเคโอเค
เสร็จปุ๊บไปตรงนั้นแล้วก็แบบว่า
พอต้องโมโหด้วย
พอพี่ลงมาอาจจะมาเจอน้องพิมพ์พอดีเออจังหวะมันอาจจะเป๊ะๆอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่รู้ไงเพราะว่าถ้ามิวอยู่กับเคนถูกไหมถ้ามิวบอกกันอะ แล้วสีแดงอะก็อยู่กับพี่ข้างบนเว้ย
ไม่รู้อะถ้าโหวตผิดก็จบแล้วป่ะ
ตอนเนี้ ยฟ้า safe ผมกล้าพูดเลยฟ้า safe
อะไรนะ
สีฟ้า safe ผมกล้าพูดละ
ใช่ ใช่ผมไม่ได้เป็นจริงถ้าผมเป็นสีแดงโดนผมแป้ดแล้วตรงนั้นอะ
ศพอยู่ตรงไหนนะ
เออใช่
<laughs> ศพอยู่คอมมูเลยไอ้ตร
ตรงคอ มูครับ
งสายไฟอะเคนฝั่งสายไฟอะมันจะมีสายไฟซ้ายแล้วก็ ไอ้ดาวน์โหลดขวา อยู่ตรงสายไฟเลย
ไม่ได้เดินไปตรงนั้นเลย
ก็ไม่รู้ไงก็พี่ก็ตามเกม สถานการณ์พามาอย่างนี้
ไม่ก็หนูแค่บอกเฉยๆว่าหนูไม่ได้เดินไปตรงนั้นเลย
เคน เคนออกมาจากห้องแอดมินแล้วเคนไปไหนต่อ
ไอ้มิวต้องถามมิวแล้วว่า
ห้องไฟเลย
ต้องถามมิวแล้วว่า
ผมอยู่ห้องไฟฝั่ง
ห้องไฟเลยใช่ไหม
ตอนเจอเคนเนี่ย
เทส
ใช่
เป็นยังไง
ใช่เพราะว่าทุกมิ
หนู
วอ่ะอยู่ที่แรกอยู่ในห้องแอดมินแล้วมีน้องเคนแล้วใครไม่รู้ที่ยืนแก้ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วมิวอ่ะก็เดินออกมาที่แรกมิวจะไปข้างบนแต่ว่ามันเสร็จแล้วมิวก็เลยลงไปข้างล่างแล้วก็พอเข้าห้องไฟไปเจอเคนอยู่แล้วอ่ะ
พิมพ์ เออ
อ๋อคือเคนอยู่ห้องไฟอยู่แล้วแล้วมิวไปเจอเคนใช่ไหม
คือพิมพ์มาอยู่ห้องแอดมินตลอดเลยตั้งแต่ก่อน O2 หลัง O2
ใช่
ใช่ครับ
หรือเคนฆ่าแล้วไปอยู่ในห้องไฟวะ ฆ่าเสร็จแล้ววิ่งไป
มัน
เพราะมิ
ห้องไฟ
จะไม่ไกลไปหรอ
วอ่ะเดิน
แล้วมิวก็ไปเจอหรือเปล่า
มิวเดินขึ้นไปอ่ะเดินไปไม่ไกลนะเดินไปแป๊บเดียวเองแล้วก็มันก็แก้เสร็จแล้วอ่ะ
อืม เอาละได้เวลาหลับตา
แต่ผมว่าฆาตกรเหลือคนเดียวนะดูจากการพูดแต่ละคนผม
พี่ก็ว่างั้น
skip ก็ได้
อ่ะ skip ก็ได้ได้
ผม skip ก่อนแล้วกันไม่รู้อ่ะ
skip เพราะว่า quest มันยังไงก็
แต่ผมมั่นใจว่าสีฟ้าไม่ใช่
ใครเขาโหวตกูเนี่ย
เพราะยังไง quest ก็น่าจะไม่เยอะแล้วแหละถ้างั้นนะ เจอกัน
เยอะเยอะมิวเหลือเยอะมาก
ไม่ยอมทำสินะวิ่งเล่นใช่ไหม ไอเคนเป็นแน่ไอเคนเป็นแน่มันรอปาดกู ผมโดนปาดแปรดแน่ทุกคน What the
เจอตรงไหนครับ
ฮัลโหลฮัลโหลหนูมั่นใจละหนูว่าสีแดง
โอเค
เจอตรง O2
ทำไมมั่นใจ
เดี๋ยว
เพราะว่าตอนแรกเพราะว่าสีแดง
จะเจอตรง O2 ได้ไงก็ O2 ผมไปแก้อยู่
ก็ O2 พี่ไปแก้ใช่ป่ะแล้วสีขาวเดินย้อนก็ตอนแรกพิมพ์เดินอยู่กับสีขาวแล้วสีขาวเดินย้อนไปห้อง
ใช่
O2 แล้วมันมีพี่อยู่คนเดียวตรงนั้นอะ
แต่ตอนผมแก้เสร็จผมไม่เจอใครนะ
ไม่น้องเคนเดินกลับไปนะน้องเคนเดินกลับไปที่ห้อง O2
คือน้องพิมพ์กับน้องเคน
แต่ผมมาเพิ่งแก้เดี๋ยว ไม่ฟังผมก่อนนะคือ ผมอะเพิ่งแก้ O2 เสร็จแป๊บเดียวเองนะเว้ยก่อน report ผมยังเดินทางลงด้านล่างยังไม่ถึงไอ้นี่เลย
ทำไม
ยังไม่ถึง
มีศพน้องเคนอยู่อะ
น้องพิมพ์ฆ่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าฆ่าแล้ว report เองใช่ไหม
พิมไม่ใช่คนฆ่า
ไม่คือครั้งล่าสุดที่มิวเห็นเอ๊ะ ใครอยู่ห้อง
คือตอนแรกพิมพ์อยู่กับ ฟังพิมพ์ก่อนนะคือตอนแรกมันขึ้น O2 ใช่ไหมมีพิมพ์กับน้องเคนอะมาแล้วพิมพ์เห็นนะพี่สีแดงอะกำลังแก้อยู่ห้อง O2 พิมพ์ก็เลยเดินไปห้องแอดมินแล้วก็น้องเคนก็เดินตามมาด้วยน้องเคนก็เดินย้อนกลับไปที่ห้อง O2
ทีนี้ผมนะ
เสร็จแล้วพอแก้เสร็จแล้วพิมพ์ก็เดินกลับไปที่ห้อง O2 ใหม่แล้วพิมพ์ก็เจอน้องศพน้องเคนอยู่
ทีนี้ผมนะ
พี่สีแดงที่อยู่ตรงนั้นคนเดียว
ทีนี้ผมคือผมมาแก้ O2 ผมเห็นสีขาวกับสีมูมูป่ะ จำไม่ได้นะใช่แหละแล้วก็ O2 มันร้องใช่ไหมผมก็แก้อยู่แล้วผมเห็นสองคนอ่ะเดินขึ้นไปด้านบนด้วยกัน แล้วพอแก้เสร็จผมก็เดินลงมาด้านล่าง
ไม่แต่น้องเคนเดินย้อนก็ไปหาพี่นะ
ผมไม่เห็น ผมถึงบอกไงมันจะ O2 ได้เหรอ
อ๋อเหรอ แล้วมันจะถ้าเกิดไม่ใช่พี่มันจะเป็นใครอีกอ่ะ ก็มันไม่ใช่พิมพ์เพราะพิมพ์ไม่ได้เป็น
ผมก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าสีฟ้าไม่เป็นเพราะไม่เจอที่
แก้ O2
สีฟ้าไม่เจอที่ O2 เลย
พอ
แก้อยู่ห้องแอดมิน
แก้อยู่ห้อง
พออยู่แอดมินเพราะว่าผม
สีฟ้าไม่ใช่
เพราะว่าผมมาไปอัพโหลด
แอดมินด้วย
เพราะว่าพออัพโหลดแล้วพอก็มาแก้อันนั้นแหละ หลับตาต่อย
ไม่เชื่อพิมพ์ด้วยโอเคแล้วแต่
อะไรเนี่ย
ครับเนี่ย
อะไรวะ มันจะเป็นไข่วะเนี่ย
นั่นไงพอด
นั่นไง
พิมพ์ไม่น่าเชื่อขนาดนั้นเลย
พี่พิมพ์ทำดี
อีกแล้วนะ อีกแล้ว
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไปเดี๋ยวเราแยกย้าย
จำไว้
แยกย้ายครับทุกคน
ทำไมไม่มีใครเชื่อ
พิมพ์งอนแล้ว
เป็นผมงอนแบบงอนเลย
ถ้าเคนงอนเคนจะเป็น
ว่าจะฆ่าสีฟ้าซะหน่อย มูดันมาอุตส่าห์เหลือไว้ให้คนหนึ่งนะเนี่ยอุตส่าห์ไม่ฆ่านะในเกมนี้
หลังจากที่ฆ่ามาเป็นล้านตา
ใช่
คือไม่ได้ทำอะไรเลยเกมเนี้ยก็คือโหวตตัวเองออกแล้วก็จบเกมเลย
แล้วก็คือ
อยู่ช่วยกันหน่อยก็ไม่ได้
คือจะโหวตคนอื่นแหละตอนนั้นจะโหวตมิวแหละแต่ว่าคือแบบว่า
โหวตมิว
สวยต่อย
ช่วยกันหน่อย
แบบหันหมัดเข้าหาตัวเองแล้วก็ซัดไปหนึ่งที โคตรเซียน
มาหาตัวเอง
หันหมัดเข้าหาตัวเองแล้วก็แปรดเข้าไปที่ตัวเอง
นัวไปหน่อย
รีบไงนัวเป็นเหตุ
พอกดโหวตพอแบบ นิ้วมันมีแบบ
นิ้วเบียด
มีอะไรไม่รู้อะอยู่ตรงหน้าจอเราก็เกาๆหน้าจอไปแล้วอยู่ๆมันก็กดโหวตตัวเอง
มิวมันออกสะท้อนมาไงต่อยไม่โดนหรอกเด้งเข้าตัวเอง
เดี๋ยวออกสะท้อนใส่ตัวเองเนี่ยนะ
พี่พลอยกับพี่มิวไม่เชื่อหนู
คือเกมเนี่ยมันเชื่อใครไม่ได้เลยน้องพิมพ์พี่พูดตรงนี้เลย
พี่